สวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮา มื้อนี้ผมอยู่ สถานทดสอบฝีมือ KTC ลำลูกกาคลองสี่ มื้อนี้ที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี่เป็นช่าง บ้านเฮาเอิ้นช่างจอดเนาะช่างเชื่อมนี่แหละนะครับ เป็นช่างเชื่อมที่มีประสบการณ์ด้านงานเชื่อมไฟฟ้า แต่ว่าบ่เคยเชื่อมมันปลั๊กคอ มื้อนี้เขาก็เริ่มมาเรียนกันอยู่เนี่ย เพราะว่าอยู่นี่เป็นศูนย์ที่ได้มาตรฐานของกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน แห่งประเทศไทย เสร็จแล้วเฮาก็ยังได้ รับความไว้วางใจจาก ลูกค้ารายใหญ่จากเกาหลีใต้คือ สมาคมอู่ต่อเรือ แล้วก็ บริษัทฮุนได อยู่ประเทศเกาหลีใต้ ให้เฮานี่ทดสอบฝีมือแล้วก็เอาคนงานไปเฮ็ดอยู่พุ้น เดี๋ยวนี้มีคนเดินทางไปเฮ็ดงานอยู่พุ้นแล้ว700กว่าคน เงินเดือนนี่ก็เริ่มต้นตั้งแต่50,000 บาท รวมโอทีแน่อย่างแน่ก็ 7-8 หมื่น 90,000แล้วแต่คนที่เขาเฮ็ด ฉะนั้นถ้าพี่น้องบ้านเฮาสนใจที่ไปเฮ็ดงานเกาหลีแบบถูกต้องตามกฎหมายมานี่โลดครับ สถานทดสอบฝีมือ KTC ลำลูกกาคลองสี่ แล้วก็บริษัทจัดหางาน บอสดีไลแมนพาวเวอร์จำกัด มีใบอนุญาตจัดหางานถูกต้องตามกฎหมาย มีใบจต2แล้วก็ยังได้รับการสนับสนุนจากสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทย อย่าลืมครับพี่น้องบ้านเฮาคันสนใจอยากไปเฮ็ดงานต่างประเทศ บริษัทที่เขาแนะนำงานมานี่จะต้องมีใบจต2ซึ่งใบจ2นี่จะต้องได้รับการอนุมัติจากอธิบดีกรมการจัดหางาน ให้สามารถประกาศสอบประกาศหาคนงานได้ คันไปเห็นเขาโพสต์ นำเสนองานเบิ่งส่งว่าเงินเดือนมากเงินเดือนหลายเท่านั้นเท่านี้อย่าไปหาโพสต์ต่อเพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยกระทรวงแรงงานเนี่ยเพิ่นเซ็นข้อตกลงกับ กรมตำรวจ เพิ่นเซ็นข้อตกลงกับ DSI แล้วก็เพิ่นเซ็นข้อตกลงกับสถาบันป้องกันการปราบปรามการค้ามนุษย์ ถ้ามีการเข้าไป รีโพสหรือไปโพสต์ต่อของเขามาเนี่ยมันสามารถผิดกฎหมายแรงงานได้ ฉะนั้นคันเฮาคิดฮอดว่าที่ไปเฮ็ดงานต่างประเทศเนี่ยให้ตรวจสอบที่กระทรวงแรงงานเลยว่างานที่เขาประกาศเนี่ยมีใบจต2บ ของผมทุกงานเดินทางถูกต้องตามกฎหมายแรงงานไทยและก็ของต่างประเทศคันสนใจอยากไปงานวีซ่า E7 ที่เขาสอบเขาเรียนเขาสอบกันอยู่เนี่ยวีซ่า E7 เนี่ยไปอยู่ได้4 ปี หลังจาก4 ปีแล้วก็มีการสอบประวัติอีกเทื่อนึงว่าเขาไปอยู่บ้านเมืองเขาเนี่ยไปเฮ็ดคดีอย่างบอคันบ่มีคดีก็ต่อได้เรื่อยๆต่อได้เรื่อยๆจนกว่าว่าสิอายุ60กว่า แล้วก็คนที่เขาอยากให้ไปนี่เขารับตั้งแต่อายุ25 ปีฮอด 39 งานนี้เหมาะสำหรับพี่น้องบ้านเฮาที่เคยไปอยู่วีซ่า E9 มาแล้ว เพราะว่าวีซ่า E9 เขาให้แค่อายุ 39 ปี ดังนั้นคันเฮาอยากไป E7 เนี่ยมาหม่องนี้เลยครับ ได้อายุฮอด 49 คันสนใจพี่น้องที่เคยไปเฮ็ด E9 มาแล้วมาหม่องนี้ครับ มาสอบงานไปนำกันไปเฮ็ดงานอยู่เกาหลีใต้ ในโครงการอู่ต่อเรือ ดังนั้นถ้าพี่น้องบ้านเฮาสนใจที่ไปเฮ็ดงาน อย่าไปหาหลงเชื่อพวกนายหน้าผี พวกสายเถื่อน ติดต่อผมติดต่อบริษัทที่มีใบอนุญาตถูกต้องตามกฎหมายนี่ มีงานเฮ็ดแน่นอน ที่เฮ็ดให้ครอบครัวเฮามั่นคง งานมั่นคง มีงานเฮ็ดอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมครับ คันสนใจ ติดต่อตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เนี่ย หรือที่ส่งประวัติเบื้องต้นมาทางอีเมลนี่ก็ได้ วุฒิการศึกษาบ่ต้องครับ สำหรับช่างเชื่อมฟักข้อนะครับ ขอให้อยู่ระหว่างอายุ 25 ฮอด 49 ปี ที่สำคัญก่อนที่เฮาสิสอบนี่ สิต้องมีการ์ดเทส มีใบเซอร์ของฟักข้อ เสร็จแล้ว คนที่ตรวจเอกสารนี่คือสมาคมอู่ต่อเรือกับนายจ้างที่เขาจะมาคัดเลือก คันสนใจติดต่อบริษัทของเฮาเลยครับ บอสดีไล สอบที่ศูนย์ทดสอบ KTC ลำลูกกาคลอง 4 สอบที่ KTC ลำลูกกาคลอง 4 ภายใต้การสนับสนุนของสมาคมนายจ้างส่งเสริมแรงงานไทย อย่าลืมครับพี่น้องบ้านเฮา มาหม่องนี่ มานี่ ของแท้แน่นอน บอสดีไล แมนพาวเวอร์ สวัสดีครับ
ไปเฮ็ดงานต่างประเทศอย่างมีศักดิ์ศรี ต้องบ่มียาเสพติด บ่เล่นไฮโล บ่พะโล้เมาขาดงาน บ่เคี้ยว บ่เลาะยามคืน เฮ็ดบัญชีครัวเฮือน แล้วก็เลือกคบเสี่ยวดีๆ มีรวยแน่นอน